สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพวันนี้สารจากสวนจะนำกิจกรรม หยุด อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติในช่วงปิดภาคเรียนของหนูๆ ผู้ดูแลสวนนะครับ วันนี้ จัดกิจกรรมให้หนูๆมา ประกวดวาดภาพปริศนาธรรม นะครับเพื่อที่จะเอาภาพที่ได้นี้ ไปใช้เป็นสื่อ ในการ อบรมหรือในการตีแผ่ จริยธรรม ให้กับเยาวชนต่อไปนะครับ โดยเอาหนูๆที่ดูแลสวนนี่แหละนะมา จัดกิจกรรมให้เขาได้แข่งขันฝีมือ ในช่วงที่หยุดเรียกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นะครับ ให้เขาได้ใช้เวลาว่างๆตรงนี้ แต่งแต้มภาพปริศนาธรรม ไม่ได้กำหนดเวลาไม่ได้กำหนดระดับชั้น <laughs> แข่งกันได้นะครับ ใครว่างช่วงไหนก็มาวาดต่อวันละชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงนะครับ ทำอย่างนี้ ให้เสร็จภายในประมาณ1สัปดาห์ <laughs> ช่วงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งระดับประถมและก็มัธยมนะครับประถม2ประถม5มัธยม5ก็มีนะครับ นี่เอามาแข่งกันนะเป็นการ หาประสบการณ์นะที่สำคัญคือต้องการที่จะให้พวกเขา ได้ผลิตสื่อ ที่เป็นปริศนาธรรม เอาไว้สวนนี่แหละเพื่อให้ผู้คนได้มาชมกัน ใครแวะมาก็จะได้เห็นนะครับ นี่เป็นเป้าหมายนะต้องการให้หนูๆได้ แสดงฝีมือด้วยได้ผลิตสื่อ ไว้ประกอบ ในการให้ผู้คนที่สนใจได้ชมนี่ก็คือเป้าหมาย ของการจัดกิจกรรมประกวด วาดภาพปริศนาธรรมนะครับ วันนี้เสร็จนะ เดี๋ยวจะให้ผู้ชม มาดูผลงานของหนูๆผู้แข่งขันก็จะมี หนูเฟรมนะหนูเฟรมนี่เป็นนักเรียนป.2 นะหนูฟ้าใสหรือ พิรพัฒน์นี่นักเรียนชั้นป.5 นะประถมอยู่โรงเรียนอนุบาลยโสธรนะม.5 นะแข่งกับรุ่นพี่ม.5 ชั้นโรงเรียน ยโสธร พิทยาคม <laughs> ส่วนอีกคนหนึ่งเขาสละสิทธิ์นะครับเขาไม่ขอแล้วร่วมแข่งขันคงคิดว่าจะเกรงว่าจะ กวาดรางวัลคนเดียวแหละมั้งก็เลยไม่ สละสิทธิ์ไป <laughs> นะครับนี่เป็น กิจกรรมการใช้เวลาว่างของหนูๆนะที่สวนนี่แหละนะครับให้พวกเขาได้ใช้เวลาว่างเพื่อทำประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งก็ จะได้สื่อไว้สำหรับ ให้ผู้คนที่สนใจได้ชมต่อไป ตอนนี้ มาติดตามชมดูผลงานของ หนูๆที่แข่งขัน วาดภาพ ปริศนาธรรม จะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ติดตามชมนะครับ แต่ก่อนที่จะดูคะแนนนะครับ อยากให้ เราเข้าใจความหมายภาพนี้ก่อนเพราะภาพนี้ มันจะเป็นภาพสำคัญที่เราจะเอาไปใช้ในการสื่อสอนธรรมะ นะ เป็นภาพที่เดิมทีนี่เป็นภาพที่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาส ที่เขียนไว้ที่ โรงหนัง หรือเรียกกันว่าโรงให้สวดวิญญาณที่สวนโมก สุราษฎร์ธานี เนี่ยเป็นภาพที่มีความหมายสำคัญในเรื่องของการสอนธรรมะ บ่งบอกว่าภาพนี้ เป็นการชี้บอกว่า พุทธ กำลังถูก ฮินดูหรือพราหมณ์เนี่ยกลืน ในความหมายน่าดูเลยนะ อันนี้ไอ้ภาพใหญ่ๆนี่คือพราหมณ์ นะคือพราหมณ์ เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยนับถือ พราหมณ์มาก่อน เสร็จแล้วพอภายหลังเนี่ยพุทธค่อยเข้ามาทีหลัง พุทธเข้ามาทีหลังนี่ก็ยัง ไม่มั่นคง หลักแก่นพุทธจริงๆเนี่ยยังไม่มั่นคงนะครับ แถมคนบางคนมาถือพุทธแต่ก็ถือ ไม่เต็มร้อย ได้กลายเป็นถูกพราหมณ์ที่เขา มาตีแผ่อยู่ในประเทศแถวประเทศไทยแถวประเทศ เวียดนามแถวกัมพูชาแถวเมียนมาพวกนี้แถวลาวพวกนี้เขาถือพราหมณ์มาก่อนมันเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อพุทธมาทีหลังเนี่ยก็มาตีแผ่เข้ามาในคนกลุ่มในประเทศเหล่านี้ แต่เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่ คนยังไม่สามารถที่จะเข้าถึง พุทธธรรมได้อย่างแท้จริง ดูได้จากภาพนี้ นี่เป็นสมณะคือนักบวชเนี่ยถูกพราหมณ์เนี่ย กลืนเข้าไป นะนั่นก็หมายถึงว่าคนที่เขาไปคนที่บวช แม้จะบวชก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น สงฆ์สาวก 100% เพราะว่าถูกพราหมณ์เนี่ย กลืนเข้าไป นะครับ ทีนี้ไอ้ภาพที่เห็นนี่คืออุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาคนที่นับถือพุทธนี่ส่วนใหญ่ในสังคมก็มักจะถือตามประเพณีตามทะเบียนบ้านตามธรรมเนียม ซึ่งก็นั่นหมายว่าถูกพราหมณ์เนี่ยกลืนด้วยเช่นเดียวกัน เนี่ย พราหมณ์กลืนไปทั้ง หญิงกลืนไปทั้งชาย นะฮะ แต่นั่นเป็นเรื่องที่น่า อะไร <laughs> น่าคิด ว่าเราถือพุทธแต่ว่าเราไม่ได้ถึงแก่นแท้ของพุทธธรรม เพราะว่าลัทธิของพราหมณ์เนี่ยเขายึดถือเรื่องอัตตาการเวียนว่ายตายเกิด อย่างวิญญาณเนี่ยก็เกิดจาก ร่างนี้ก็ไปเกิดร่างนั้นร่างนี้เกิดหลายภพหลายชาติ ความคิดอย่างนั้นเป็นลักษณะของพราหมณ์หรือฮินดู แต่ของพุทธนี่จะสอนเรื่องของอนัตตา ทุกอย่างล้วนแต่เป็นอนัตตาทั้งสิ้น คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามกระแสเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ใช่เป็นอัตตาตนที่ถาวร ถ้าสอนเป็นอัตตาตนที่ถาวรนั้นเป็นเรื่องของพราหมณ์นี่พราหมณ์เนี่ยเขาสอนนั้น แต่พุทธไม่ได้สอนแบบนั้น เป็นทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปตามกระแสแห่งเหตุปัจจัย นี่ก็ให้เข้าใจนี่คือภาพที่ให้เรา แข่งขันกันเขียน ทีนี้ปรากฏว่า เขียนออกมาแล้ว อยู่ในไปคะแนน ดูคะแนนกรรมการ3คนแล้วคะแนนมาหารกันนะครับ หารปรากฏว่า อันนี้เป็นภาพ ส่งเข้าประกวดอันดับ1นะครับคะแนนทั้ง3คนให้ออกมาได้ 93.33 นะครับนี่ภาพ หมายเลข1เนี่ยขอพูดก่อนว่าหมายเลข1นี่เป็นของ เฟิร์นหรือวิลาสินีนะครับเนี่ย หมายเลข2คือตัวนี้นะครับ หมายเลข2ตัวนี้ นี่ไง หมายเลข2นี่เป็นของเฟรมหรือกฤษเอ้ยไม่ใช่
ภารกิจ
ธนกฤษขออภัยธนกฤษนะครับธนกฤษนี่คะแนน3คนให้ออกมาแล้วหาร3แล้วได้ 67.67% นะครับ 67.67% นะครับ หมายเลข3เป็นของฟ้าใสหรือหนูตากลม หรือ พิมรพัฒน์นะครับคะแนนออกมาได้ 77.67 77.67 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทราบแล้วว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งเป็นแชมป์ก็คือ ผลงานของหมายเลขหนึ่ง ของ ใบเฟิร์นนะครับหรือวิลาสินี หมายอันดับสองก็คือ ผลงานอันดับหมายเลข3ผลงานของ พิมรพัฒน์นะครับหรือฟ้าใส
แล้ว ก็แบบ
ได้ ผลงานหมายเลข2ได้อันดับ3นะครับคือผลงานของ เฟรมหรือธนกฤษนะครับเอื้อตรวจให้ทุกคนหน่อยนะครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นการมอบรางวัล มอบรางวัล เป็นรางวัลสำหรับคนเก่งคนขยันหมั่นเพียรในช่วงโควิด-19 ระบาดพวกเรา อยู่บ้านแต่ก็คิดสร้างสรรค์ทำผลงานด้วยการประกวดภาพ รางวัลหมายเลขหนึ่งคือ ของวิลาสินีหรือ ใบเฟิร์นรับรางวัลครับ รางวัลครับ <laughs> รางวัลหมายเลขสองคือรางวัลของฟ้าใสหรือ ทิพย์พัฒน์ครับรับรางวัล <laughs> รางวัลหมายเลขสามเป็นของเฟรมหรือธนกฤษ รับรางวัลครับ สู้ๆทุกคนหน่อยนี่คือคนเก่งอยู่บ้าน ต้านเชื้อไวรัสขอบใจทุกคนที่ร่วมกิจกรรมอย่างดี <laughs>